ด้านล่างครับพอไม่มี
เกมของ EOS
support นะครับเหมือนว่าไรเอาเวครับมาพร้อมกับ double buff ครับแล้วยิงติดกำแพงไปจังหวะนี้ครับแล้วแฟดไปเหมือนจะไม่พ้นระยะและโดนติด slow ไปครับขอยิงอีก2ดอกแล้วฮิวขึ้นมาทันทีมีทางฝั่งของนอยครับพุ่งเข้ามาจังหวะนี้ครับโดนเก็บ first blood ไปก่อนครับสำหรับทางด้านของโคเดนฟีดครับไรเอาเวโดนเก็บไปเหมือนกันครับแลกกันไปคนละหนึ่งฮะกลมเสมอ
อะไร เวล8ครับ
ตามฉีดเข้าไปครับวอตเดอร์เจเจอไปครึ่งหลอดคุมาโมโต้พยายามจะฝืนเข้าไปในป้อมในจังหวะนั้นและยัด ulti เข้าไปไม่ตายครับโบแล้วฮิวขึ้นมารอดไหมเบิร์นยังรอดอยู่ครับคือต้องเน้นการตั้งรับครับโอ้และดูครับคุมาโมโต้ครับตายเรียบร้อยครับวอตเดอร์เจหนีตายอยู่ครับแต่ว่าไรเอาเวไม่ยอมปล่อยให้รอดครับและนอยเข้ามายิง
รอดครับ โอ้มาแล้ว
ulti จังหวะนี้และอมตะครับจะฝืนไม่เอาดีกว่าฮะนอยมั่นใจนะครับวอตเดอร์เจ นี่ครับมั่นใจเพราะเห็นนึกว่ามีตัวเดียวครับระหว่างกอริตี้ฟิลครับไม่โดน
โดนครับ
stun นะครับแต่ว่านี่ฮะโดนฆ่าตายเลยครับสำหรับทางฝั่งวอเตอร์เจตครับ แล้วเดินอ้าวแล้วสไลด์มาเจอครับโดนงัดขึ้นบนครับและตอนนี้นอยจะเอาตัวรอดยังไงครับโดนผลักขึ้นไปด้านบนครับเอสจะโฮครับเล็งไปที่ทางฝั่งของไรเอาเวแล้วเปิด ulti ทันทีครับคิงเรดครับและมีทางฝั่งคอสครับเข้ามาใช้ ulti ครับ slow ไว้อยู่ด้านในครับตอนนี้ครับไรเอาเวครับเลือดเหลือเยอะอยู่ครับแต่ว่าคนที่กำลังจะตายกลายเป็นวอลล็อกครับโดนนอยสังหารไปเรียบร้อยแล้วครับและตอนนี้พยายามจะไล่ครับวอเตอร์เจตครับเก็บไรเอาเวไปได้1ตัวครับและตอนนี้นะครับเอวีเย่โดนเก็บไปอีกหนึ่งครับ
วิกเตอร์ โอ้โห อ้าวคุมะ
เสียไป3แล้วคุมาโมโต้ครับพยายามจะเข้ามา one man show ครับเสียไป4ครับแล้วเป็น double kill จากวอเตอร์เจสครับ
โอ้ตัวคุมะนี่เสียงมากครับ
ดูมีอะไรครับคุมาโมโต้มาด้านหลังแล้วครับตอนนี้ และมิเนียนเห็นครับ
อ้าว
อ้าวครับมิเนียนเห็นยังไงครับ teleport ลงมาดักเลยครับ teleport มาเหมือนกันครับและโดนครับผลักไกลครับสำหรับทางฝั่งของ UDG ครับโดนเก็บไปก่อนด้วยความไวแสงครับโพลิฟิตหายไปแล้วยกไปสวยงามครับเดรโคครับแต่ว่าจะเพียงพอที่จะช่วยเหลือใน
โอ้โห
team fight ได้หรือเปล่าครับตอนนี้ยังเป็นทางฝั่งของทีมเนี่ยครับ UDG ครับที่ยังอยู่ในวงล้อมครับและพยายามจะกระโดดเข้าไปครับเดรโคครับเก็บทางด้านคุมาโมโต้ได้ด้านหลังเป็นป้อมทางฝั่งของ UDG ครับแต่ตอนนี้นอยเข้ามาไล่ยิงแล้วครับตรงกลางครับนอยเก็บทางฝั่งของไรเอาเวไปได้ครับแต่ตอนนี้วริรายุกิก็เสียไปเหมือนกันและเหมือนว่า
อู้ สุดยอด
ES จะเป็นความผิดพลาดของเขาครับโอ้ที่เข้ามาลึกขนาดนี้เสียไป4อีกแล้วฮะนอยเดินหาเลยฮะนี่ฮะผลของนะครับแอร์ดราก้อนครับหรือว่ามังกรฟ้าครับวิ่งเข้าถึงตัวเรียบร้อยครับแล้วยิงเปิดก่อนครับได้เปรียบไหมครับและไรเอาเวครับตอนนี้ใช้ ulti ทันทีครับยืนอยู่ข้างในครับเลือดเหลือน้อยมากครับฮิวด้วย ulti แป๊บหนึ่งเท่านั้นครับแล้วตายอยู่ดีครับแล้วรายูกิครับโดนลุมถึง4ตัวและขาป้อมแบบนี้ขาดที่สิฮะ
อ้าวแล้วเลนกลางนี่ยังไงครับ
อาจ้าเอ๋ครับคุมาโมโต้ครับพยายามจะยืนหลอกล่อกันทางฝั่งวอเตอร์เจสครับและมีทางด้านของวอลล็อกมาครับแต่ว่าไปแช่
เอ้า
ulti เขาทำไมครับคุมาโมโต้ฮะ
อาจจะโดน
อ้าวครับวอลล็อกครับโดนเข้าไปจังหวะนี้ครับเปิด ulti พยายามจะทำตัวอึดอยู่ครับและคนที่อยู่ใกล้ที่สุดครับไม่มีครับวอลล็อกต้องรับคนเดียวเต็มๆเนี่ยและงัดไปจังหวะนี้พยายามจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับทีมตัวเองครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านั้นครับนอกจากความตาย
โอ้โห ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะ UDG ครับ เพราะ AD Carry นี่ไม่อยู่
ใช่ครับเหลือวาริลายูกิครับที่ subjugate ไปแล้วเรียบร้อยด้วยครับและโดน slow ไปครับขอตีอีก2ทีติด stun แน่นอนครับแพ้แชะเป๊ะ
อู้ติด
วอเตอร์เจสลาดไปได้ครับและกลับมาตีบารอนชอต่อครับและไลท์อเวย์อยู่คนเดียวครับต้องมีปาฏิหาริย์เท่านั้นครับเราถึงจะลงไป smite ได้ฮะ
ครับผม
แต่เหมือนเลือกที่จะไม่เสี่ยงลงไปข้างหลังนะครับแต่พยายามจะกระโดดเข้ามาครับไปแล้วฮะนี่ฮะจิ้งจอกบินได้แล้วเก็บบารอนชอไปแล้วครับสำหรับทางฝั่งของอันเดอร์ด็อกนี่วิ่งรองเท้าเบอร์อะไรฮะแต่ว่าตรงกลางพอสโดนแล้วครับพูดนุ่นทันเผลอเลยฮะ
หัว แต่ตรงนี้ก็มาโดน
เอาครับนี่ครับโดนเหมือนกันครับโดนดักตรงกลางครับนี่ครับใช้พอสเป็นเหยื่อล่อหรือยังไงครับแต่คนนั้นฟินครับยังถอยออกมาได้อยู่ครับตอนนี้เอสเจโฮครับวอลล็อกบังให้ทางฝั่งของเอวิเย่ครับแล้วเมื่องัดทางด้านของน้อยออกไปครับแต่มีเดรโคเข้ามาตามติดครับเอวิเย่ไปจังหวะนี้ครับขอตีหนึ่งทีแล้วตีติด slow ครับเรียบร้อยครับเอวิเย่ตายต่อครับเอาครับทางฝั่งของคุมาโมโตะครับโดน slow ครับและดูน้อยเข้าไปไล่ยิงขอยิงแอด
ตามต่อ อ้าวสโลว์
ulti ไปครับโดนเก็บไป4อีกแล้วครับสำหรับ EOS
ครับผม
โอ้แล้วไปครับจังหวะนี้ผมว่าน่าจะเป็นการเคาน์เตอร์บารอนชอแน่นอนครับสำหรับ EOS ครับ
teleport ครับ
teleport ลงมาแล้วนะครับวนิลายูกิอยู่กลางวงแล้วพอโดน stun ไปครับและโดน stun ซ้ำครับวนิลายูกิไม่น่าจะได้ทำอะไรครับนี่การเป็นการลงที่ผิดพลาดฮะโอ้ไอติมละลายครับวนิลานะครับไม่ทันเลียก็ล้มแล้วฮะอ้าวคุมาโมโตะครับหายไปอีกหนึ่งครับและโดนไปจบเกมแน่นอนครับสำหรับอันเดอร์ด็อกครับไม่จำเป็นต้องตีครับบารอนชอจนแตกฮะ
โอ้โห โอ้
โอ้โหและไลท์เอาเวครับโดนกันแบบนี้ฮะแล้วยกไปครับวอลล็อกและผลักทางฝั่งน้อยเข้ามาครับเข้ามาในวงอมตะของไลท์เอาเวครับตอนนี้ครับไม่ได้รับความเสียหายครับวอลล็อกยืนอยู่นะครับและรับ
ยก
ulti ครับโอ้โหทุกอย่างครับ เรียบร้อยแน่นอนครับสำหรับทางฝั่งของ
อ้าว
EOS ครับแต่เหมือนว่า Underdog ครับจะพยายามถอยครับเพราะว่าเห็นคุมาโมโตะกำลังจะเกิดครับอีกนิดเดียวครับคุมาโมโตะเกิดแล้วครับอีก 2 1ปั๊บจากการบ้านได้ไหมครับเน็กซัสตอนนี้โดนยิงอยู่หรือเปล่าครับยังไม่มีใครยิงครับแต่น้อย้ครับพยายามจะยิงเน็กซัสให้แตกครับและตอนนี้ทางฝั่งไรเอาเวครับเข้ามากันบ้านครับเอาครับแต่ว่า3ตัวยังอยู่ล้อมเน็กซัสทางฝั่งของทีม
โอ
EOS ครับและเรียบร้อยครับ UDG ครับชนะไปก่อนในเกมแรกของค่ำคืนนี้
โอ้ หนักเหมือนกันครับ
เกือบตายครับเกือบตายฮะ
เวลนำข้างทางฝ่ายของวานิลา
เอาครับอีกหนึ่ง wave ครับอีกหนึ่ง wave แล้วแนบหน้าแบบนี้ ใจมันอยากได้ ใจมันอยากได้ ใจมันอยากได้
ได้ครับ
ใจมันอยากได้มันมาแล้วครับแล้วกระโดดไว้แช่นี่ครับ5 นาที first blood แต่ผิดตำแหน่งไปหน่อย
อ้าวรีบไปหน่อยครับ
อ้าวแล้วเข้าไป นี่ครับไก่ตื่นเลยครับแล้วเขาปัดหลบได้ครับ กระโดดฝืนครับสำหรับทางฝั่งของนอยครับคิดว่าตัวเองมี ulti และกระโดดเข้ามายิงจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับนอยครับเปิด
เมนติ อ้าว
ulti ทันทีครับเอาครับวัดใจกันแล้วครับว่าใครจะมี damage เยอะกว่ากันครับแต่ตอนนี้ครับมีทางฝั่งของไรเอาเวครับเข้ามาช่วยครับนอยครับรอดไปแล้วครับแต่เหลือเรโคครับที่ต้องฝากชีวิตไว้ตรงนั้นฮะ
อ้าว
ตามไหม 48ครับ
ตาม อีไหม
เหลือการปาถังกระแทกหน้าบรับเนี่ยเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเอาเวไปเป็น
ปึ๊บ
double kill เลยครับมาแล้วครับโอ้แล้ววิ่งเลยครับเพราะว่ามีแอร์ดราก้อนครับเกาะตะเกียง
เป็นการได้หรือเปล่า ปัง
เมื่อเพื่อนมาช่วยไม่ทันแน่น้อยเลี้ยวเลยครับ
<laughs>
เหยื่อล่อหรือไม่ครับน้อยมาแล้วเหมือนกันครับ
โอ้ดึงแครี่
ดึงโดนครับจังหวะนี้ครับโดน damage ไปค่อนข้างที่จะเยอะครับสำหรับโคเดนฟิตแต่เอาตัวรอดออกมาได้ด้วยการช่วยเหลือจากพอสครับแต่มีทางฝั่งไรเวครับที่ใช้ ulti ผลักน้อยกด ulti สวนขึ้นมาทันทีครับแต่ว่าเอวิเย่ครับเข้าไปฆ่าทางฝั่งของพอสจากด้านหลังได้และดูโคเดนฟิตครับตัวโดนเปิดแต่ว่ารอดอยู่คนเดียวฮะ
<laughs> ผลเลือดไหลอ่ะ
อ๋อบริด
ใช่ผลคืออ้าว
แต่ตอนนี้บรีดดิ้งนะครับสำหรับคุมาโมโต้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับไหลจนตายฮะน้อยยิงแรงมากครับแต่น้อยก็โดนเก็บด้วยความไวแสงครับเพราะว่า ulti ยังโหลดไม่เสร็จครับและตอนนี้วอเตอร์เจสครับยังใช้ combo ไก่ทะยานฟ้าหลบไปได้อยู่ฮะนะฮะผลคล้ายๆกับโรบิคอนโอ้และอวิเย่ครับพุ่งไปทางในวอลล็อกแกติดครับและไปจังหวะนี้ครับเกาะติดตะเกียงแค่ละกลางเดอะบ็อกครับเปสวนไปนะครับและเลือกที่จะยิงสวนครับแต่อวิเย่เพราะมีไรเอาเวเข้ามาช่วยด้านหลังคนที่ฟิตโดนเก็บไปแล้วครับเหลือพอสเป็นคนเดียวนั้นวอลล็อกก็เสียไปเหมือนกันนะครับหมุนมาหอกหลุดมือปุ๊บตายเองอีก
อ้าววานิลาโอ้หลงเอ้า
ครับโอ้โหแล้ววานิลาครับตอนนี้ต้องเลือกที่จะสู้ครับแต่ดูครับบินกลางอากาศครับโดนเอ็กซอร์เดินบินกลับมาครับวานิลาครับจะเอาตัวรอดแต่ไม่รอดครับไรเอาเวชั่นติช้าไปหน่อยครับใจแข็งครับ
อ้าวซาจูเกะไปแล้ว
อ้าวครับหนืดไปจังหวะนี้ครับต้องม้วนหน้าอีกสักหนึ่งตลบครับเพราะว่านอยกำลังมาแล้วแปดมายิงเลยครับนอยครับใจดุดันมากครับแล้วกระโดดมาพอสครับและ slow ไปจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับวานิลายูกิ 1-1 ไหม กระโดดเข้าไปกลางวงครับไม่มีเพื่อนเกี่ยวไว้ให้ What the Jet ครับ กลายเป็นไก่ต้มน้ำปลาไปเลยฮะ
ด้วย
เอาครับตอนนี้วอลล็อกครับบวกกับนอยอยู่ครับและนอยเห็นว่าเป็น
โอ้
support เลยขอลองยิงดูหน่อยครับแล้วพอสมาถูกที่ถูกเวลาครับรับ skill ไปได้ค่อนข้างเยอะครับนอยเปิด ulti ทันทีนะครับเนื่องจากตัวเองจะตายครับและรับผลของการ heal จาก ulti ของตัวเองถอยไปก่อน
เริ่มโดนคุมแล้วครับมีโอกาสเอาแฟดไปยิง
โอ้และปัดไปยิงครับดุดันมากครับสำหรับเอเย่ครับเก็บทางฝั่งของนอยไปได้ครับแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมนอยกลับทางนั้นนะ
วิ่งเนื้อแน่นอนนะกากาซิวิ่ง
เอาครับตอนนี้ครับบวกกันแล้วครับเอาหลอกครับเลือกที่จะดึงพอสเข้ามาครับพอส ulti สวนครับแต่ว่าเอเย่เข้าไปเก็บพอสได้ครับและมีการผลักกลับมากับ The Water Jet ครับตอนนี้ครับมีเพียงพอสที่ยังตายอยู่ใน team fight นะครับและทางฝั่งของ ES ยังเหลือครบ5ตัวด้านล่างก็ไม่สนใจเหมือนกันนะครับเวลายูกิก็ดันนะฮะ
แล้วบรอนครับ
บรนาชอตอนเปิดแล้วครับเวลายูกิครับดันให้ไวที่สุดครับ และ UDG ครับนี่ฮะความเชื่อครับ ความเชื่อเท่านั้นครับดันกลางฮะปล่อยครับไม่บวกตรง
อ้าว
เวลายูกิครับก็ไปตีป้อมด้านขวาเอานะครับนี่ครับเห็นชัดเจนครับ
นั่น
เอาครับนี่ฮะภาพเดียวกันเลยครับ ตรงกลางครับตอนนี้มาอีกแล้วครับ
เขาไปตีบ้านนะครับ
โอ้นี่ครับตีบ้านครับเอาครับ4 คนกับ1คนครับแต่ว่าเรอายุกิครับ
ต้องกลับครับ
damage มีครับแรงด้วยนะครับและจังหวะนี้ครับ UDG จะได้กลับบ้านหรือเปล่าครับเพราะเวลายูกิตอนนี้เพลินกับป้อมมากครับเพลินกับป้อมมากและนอยครับไม่ได้กลับแน่นอนครับหนึ่งโคลินฟิตและพอสครับโคลินฟิตตายไปก่อนครับและเรียบร้อยจบเกมแน่นอนครับเหลือว่าจะจบยังไงเท่านั้นครับสำหรับทางฝั่งของ
อ้าว
Underdog ครับไวลายูกิตีอยู่คนเดียวครับตีแบบเพลินมากครับตีแบบไม่มีใครสนใจโลกครับตีวัวตายตีควายล้มครับตีจนต้องร้องขอชัยชนะครับสำหรับทางฝั่งของ Underdog
อู้ อู้
โอ้และตีไปอีกทีนึงเรียบร้อยครับโซโล่ฮะป้อม
แล้วก็เรียบร้อยครับ ชัยชนะครับเป็นของ EOS ในเกมที่2